จ้องหายัง
หืม
จ้องหาลูกเคย
พวดมาหลดยุกขวดเหล่ามาแต่ทางหมดอ้าเซใต้เซเหนือ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสว่าง Channel เออ
อืม
วันนี้เราก็มากับครอบครัวเนาะพร้อมหน้าพร้อมตาเลยก็ว่าได้ เออ วันนี้ก็
สาวชวังที่พามากินข้าวแรง
เลยคือแอคแท้
อันนี้ลูกเนาะลูกชายคนที่สองเนาะ
น้อง ลูกชายคน
คนที่หนึ่ง
ลูกชายคนกก
ลูกคนที่สองผู้ชายนะคนที่หนึ่ง
เออ เออแม่นแม่น
อืมน้องสมบังผู้อายุผู้อายุจักปี
สิบสองบ่สิบสามบ่จัก
สิบสาม สิบสามปี
จักปี
สิบสามปี
สิบสองแต่แต่จะสิบสามปีเต็มแล้ว
อืม
อ่า
สิบสามปีปลาย
โดยกะขี่แอกหลายเติบเนาะทุกคน <laughs> นั่งนิ่งเลย
อันมื้อนี้สาวสว่างกินข้าวกับยาง
วันนี้สาวสว่างกะสิมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาไว้พี่น้องเบิ่งเนาะกับข้าวบ่มีหยังหลายเนาะมันซูมมาได้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่
อืม
มื้อนี้สาวสว่างก็ได้ตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้กินกับข้าวหุงอืมพอได้กินอยู่
ต้มหน่อไม้
อยากนำกันอยู่บ่เนาะทุกคน ลงมือเลยบ่นี่นะ
ลงมือแล
ลงมือเลย้
ว
โอ้ยสิบ่เอิ้น FC ก่อนบ่
อืม
มาเด้อ FC เด้อกินข้าวเด้อ
เลย
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์
เออเห็นไหม
เออแล้วจานก่อนมื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่งกินกับข้าวหุงเนาะทุกคน โอ้เราขอสดไปแล้วเนาะฟ้าเนาะปิดคำไปแล้วพริกพร้อม มีผักขะแยงกินพร้อมอีกทุกคน
ปักกะแยงที่สาวสมหวังเก็บมาบางแรงนี่แหละ
แม่นบ่
อืมเก็บมามาเช้านี้
ใส่เออเพื่อนสาวสว่างก็มีข้าวเจ้าบ่
แม่
ข้าวเจ้ากินอยู่ทุกคนเด้อผู้ใดที่เป็นคนไทยที่ว่าบางเทื่อบ่บ่บ่มักกินข้าวเหนียวเนาะก็มีข้าวเจ้าให้กินอยู่บ่ต้องย้าน
บ่ได้กินเนาะ
โดย กินข้าวเจ้ากับตำบักหุ่งอืม
ให้
บ่
ให้ F
บ่มีอาหารเลิศหรูเนาะเอากินแบบมันนอกมันนา
ให้ FC เบิ่งนะ
แม่น ว่าเพิ่นก็สิอยากนำเฮาแล้วอันนี้นะมาเด้อ FC ทุกคนเด้อได้สิว่าบ่เอิ้นเนาะกินข้าวอยู่ลาวเพิ่นต้องให้เอิ้นแม่นบ่แม่
แม่น
ถึงเราสิบ่เห็นหน้าตา FC เป็นจั่งใดก็เอิ้นก่อนเนาะ
แซ่บไหม
เกินได้แล้วเอามา
อืม
มันคือตักยากจังเนาะทุกคน
ลูกชายแม่
ยังบ่มีแฟนเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเปิดใจให้น้อง
ให้ฮอนเช้าก่อนเนาะ
สิบสองเกือบสิบสามบ่ติดคุกอะเนาะทุกคนเนาะอืมเผ็ดอืมข้าวเบิด
ยัง
กำลังสิบอกว่าข้าวเบิดของ FC บ่ <laughs> หยอกอีพอแล้วทุกคน
สมบังมักกินปลาหมึกอยู่บ่
มัก
มัก
โดย
ถ้า FC อยากฝากมากอะได้บ่
ได้แต่เพิ่นมีเนาะ
อืมถ้า FC ท่านใดอยากฝากมาให้น้องสมบังกินก็ฝากมาได้เด้อ
อืมงดได้มาเด้อทุกคนเด้อ
คลิปนี้คลิปกินข้าวพร้อมครอบครัว สิขอจักวิวนำเพิ่น
แหมได้จักพันวิวก็ดีใจแล้ว ได้จักวิวก็เอาเนาะคะแนนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้ามาเบิ่งให้เรา
อืมคำว่าเบิ่งซื้อก็ยังขอมกขอบใจหลายๆเลยเนาะ
โดย
คือว่า เบิ่งน่ะก็ซ้ำซอยเงินเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องสมหวังสิได้ผ่านกฎไวๆเนาะ
แม่นอืมเพิ่นสิบ่ให้เราบ่เรากินข้าวอ้างเพิ่นนี่
เอิ้นเลยเด้
คือเพิ่นอยากนำอะ
วันที่สิบสี่เนาะอัน อยู่ประเทศลาวเพิ่นก็สิได้เฮ็ดบุญห่อข้าวไปรับดิน ถ้าว่า FC ท่านใดอัน อยากลงใส่บาตรน้ำกันตักเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมคันกะ
โดย
ฝากเงินมาให้น้องสมหวังเฮ็ดต้นให้ก็ได้เด้อ
โดย
เนาะลงไปถวายวัดเนาะ
โดยสำหรับ FC ท่านใดที่อยาก
ทำบุญน้ำกันเนาะ
แม่อยากเฮ็ดบุญร่วมกันก็ฝากมาได้
สมหวังยินดี ยินดีบ่
โดยยินดี
ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
ถือว่าเฮ็ดบุญร่วมกันนะนะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อันนี้บ่แม่นว่าขอเด้อ
โดยเราก็
เว้าเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ
เราก็ สิอ่า เอาไปเฮ็ดต้นให้เนาะสิเฮ็ดต้น
บ่แม่นต้นเฮ็ดต้นให้ผู้ฝากเนาะเฮ็ดต้นให้อันนะญาอยู่วัดนั่นน่ะ
อ่าเฮ็ดต้นเฮ็ดต้นลงวัด โดยเฮ็ดต้นลงวัดให้
แม่น แล้วก็ใส่ชื่อผู้ฝากเงินมานั่นเนาะ
โดยเราก็สิแจ้งให้รู้ว่ายอดเท่านี้เท่านี้ ผู้ใดอยากฝากก็ได้
อืม
ถ้าผู้ใดย้านก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืมยังยังบ่ไว้ใจกันเนาะ
โดย
เว้าให้ฟังเฉยๆเนาะ
โดยถ้าสำหรับ FC ท่านใดอยากฝากเฉยๆ อยากฝากไปอ่า เพราะว่าวันที่สิบสี่นี่ก็เป็นศีลใหญ่เติบเนาะแม่แม่นบ่
โอ้บุญระดับประเทศเด้
อืมระดับประเทศ
เนาะบุญห่อข้าวประดับดิน
โดยก็ถือว่าทั่วลาวเลยก็ว่าได้
แม่น ไทยอีสานก็แม่นเฮ็ดคือกันบ่คือว่ามีอันนั่นอยู่
น่าจะเฮ็ด
เนาะ
โดย
คือมีลำลองอันไทยนั่นเด้
แม่น
เพื่อ FC โดยเฉพาะ
เด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันเด้อ FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ
โดย
อ่ารวมหมดทุกๆคนนั่นแหละที่เข้ามาเบิ่งกินข้าวนำกันผักกะแยง
กินบ่ซอยจุ กินซอยจุให้ FC ไปหวังเบิ่งกินบ่
กินเนาะ
บ่มักกินบ่มักกินซี้นดิบ
อืม
เออ
ลวกเอา
ลวกเอากินอยู่
อืม
เป็นคนรักสุขภาพ
ละกินซอยจุลงคลิปบ่จักเอื้อยดังเปี้ยงปังบ่จัก
อืม
แม่นเอาไมค์มาติดใกล้ใกล้คอแล้วเสียงยาบยาบยาบอยู่บ่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฉลย
อืม
จะเลย
ว่าฮะ
เลยอะ
เฉลยว่าเป็นหยังคือตั้งชื่อน้องสมหวัง
อืม
FC อยากฮู้อยู่บ่เนาะ
บ่อยากรู้ดอก
คำไผอยากฮู้ก็เม่นมาเนาะ
อืม
คันคันเม่นมาฮอดฮอดชาวคลิปเลยแม่นจังมาเว้าให้ฟังเนาะขอโทษหลายๆแม่ก็ว่าผิดว่าถือ <laughs> ปกติกับแม่ก็เป็นคนขี้อายก็พ่อก็คือกัน แต่เดี๋ยวนี้อยากใครแน่แล้ว ช่องหายัง
หืม
ช่องหาลูกเคย
ช่องหา FC
อืม
ในนี่สิมีลูกเขยอยู่บ่พ่อ
หืมมีบ่น้อเนาะ
คอมเมนต์มาเลยเด้อเนาะ
อืมคอมเมนต์มาเด้อ
เมื่อไรสิค่อยถาอ่านเนาะ
แม่นคอมเมนต์ผู้ใดจริงใจกับลูกสาวพ่อกะสิว่าได้นะ
ฮะก็ติดต่อมาหาแหละ
อืม
เนาะชวนชุมเฮาสองคนนี่ไฟแดงบ่หรือไฟเขียว
หืม
กับลูกเขยหั้นนะ
ไปสีชมพู
ขอเป็น <laughs> สิขอเป็นไพ่เหลืองซะไพ่เหลืองก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
ค่อยๆเนาะ
เออก็มันนี่ก็ยังยังทันได้เห็นเด็กผู้ผู้สิเป็นลูกเขยหั้นนะ
อืม
ยังบ่เห็น ให้เห็นหน้าเห็นตาได้คุยกับเพิ่นก่อน
อืม มาเรื่องของชาติยามข้างในซะก่อน
เออก็อยากรู้นิสัยใจคอเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นคนแนวใดว่า
อืม
เจ้าสิไผเขียวโลดบ่ได้เดะ
อืม
ว่า
ต้องไฟเหลืองก่อน
อืมพวดมาโลดยุกขวดเหล้ามาแต่ทางพู้นอ้าเซใต้เซเหนือบ่ได้แล้วแบบนั้นเนาะเออ
บ่บ่มักบ่แบบมากินเหล้าแข่งกับพ่อจังซี้นะ
โอ้คำแม่นกินชนะพ่อนี่บ่มักแหละ
ต้องกินอ่อนก็พอ
เออ ต้องกินสมมุติว่า พอได้สองจอกเนาะลูกเขยได้จอกหนึ่งนี่เออยังโอเคอยู่
อืม
อืม
คำว่าพอได้จอกหนึ่งลูกเขยได้สามจอก โอ้เสียเปรียบ เสียเปรียบ
ลูกคืออาจสิเบิดสามขวด พอ
เสียเปรียบเนาะ
พอเห็น FC หลายๆ คนเพิ่นเม่นว่าโอ้ยหนุ่มฟังไทยน่ะกินเหล้าเก่งเพิ่นว่าคอคอแต่งแป้งแป้งแป้งเลยวะ
เก่งกะบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอเพียงรู้จักเวียกรู้จักงานนะ
โอ้ย
อืม
บ่บ่
แบ่งเวลาให้เป็นเนาะ
สิว่าหยัง เออ
เวลากินก็มี เวลาลิ้นเออ เวลามาอยู่กับครอบครัวก็มีเนาะ
อืม
กินเหล้าเมามาก็บ่ให้ลูกบ่ให้เมีย
กิน กินกินเฉพาะเวลาว่างว่าซั่นซะ
แสดงว่าพ่อก็เคยกินเนาะ
ก็ก็เคยอยู่เนาะแต่หาก
บ่เรื่อยเนาะ
เออบ่เรื่อย กินใน
มือมีงานเหรอ
อืม ในมื้อมีงานเนาะ
บังเอิญมันมีงานทุกมื้อ พ่อก็เลยกินทุกมื้อ
เพราะว่าได้ยินเสียงตู้เขาเปิด
เออ
มันมีงานทุกมื้อเลยทุกคนเลย
เออ
บ่แม่นว่าพ่อเป็นคนขี้เหล้าเนาะ
บ่แม่นนะเขาเฮ็ดงานทุกมื้อแม่น
มันบังเอิญ มันบังเอิญ
แม่น
บังเอิญมีงานทุกมื้อ
พ่อพ่อบ่ได้เป็นคนขี้เหล้าเด้อ FC น้องสมหวัง พ่อเป็นคนมักกินเหล้าซื่อ
ซิมเบิ่งจังซี่เนาะซิมไปซิมมาเบิดกวดบัดนี้
อืม
อืมอืม
น้ำกินกินข้าว
มันรู้อีกมันลอยไปทางไป
น้องชายสมหวังอ๋ออ๋อเนาะ
แม่นแม่น
อะไรครับคุณพ่อ
โอ้ คุณพ่อด้วยจอบใช่
อืม น้องชายชื่อหยังชื่อหยังบอกเพื่อนได้ไหม
บ่อยากจะเว้า
รับเงินรับเงิน
เว้าเองรถ
น้องชายเป็นชื่อลำเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องชายชื่อลำเงิน <laughs> ตีอายพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ
แม่น
สี่คนหาทั้งกูน้อยๆแค่เหียนนั่นแหละ
โดยแต่ว่าเพิ่นกินแล้วคนนั้นนะ
อืมมันธรรมดาธรรมดาบ่ได้เลิศรู้อย่างมากมาย
หมูแมนโมมี ก็อยากเลิศรูอยู่เนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องแต่หากมันยังบ่มี
อย่า อย่าเอาความจริงมาเว้าเล่น อย่างเช่น
สมมุติบ่รวยได้เอาอยู่บ่
อืมอันนี้ก็ เอ้า ขอเพียงเขาหักลูกเฮาจริงใจ
อืมช่วยกันช่วยกันสร้างกันสาวันหนึ่งมันก็ต้องมีคือเก่าเนาะ
คำว่า แมน
ขนาดว่าคนนั้นบ่บ่มีหั้นนะ
อืม
ขนาดว่าคนทุกข์คนยากนะมันอยู่นำการหาเนาะ
อืม
ขนาดกับคนมีคนรวยก็เฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่หาคือเก่าบ่
แมน
เอามาแล้วนอนเว้นได้บ่ลูกเคยนี่
อืม
เอาลูกเคยมานอนเว้นได้บ่
ได้คำแมนลูกเขยรวยเนาะคำลูกเขยรวย เออ มา มาอยู่แหละนอนเว้นก็ได้คำแม่นจนนี่มานอนเว้นเนี่ยบ่มีฮอดข้าวกินได้
อืมบ่แม่นหยังยังบ่มีข้าวกินเนาะ
อืม
แล้วแล้วเบิดเวียกเบิดงานอะไรก็ได้อยู่แล้ว
ฝากไหมฝากถึง FC ว่า
กล้องระยะไป
อืม
กล้องระยะไปองศาบ่เป๊ะ
อยากสิฝากอันหาผู้สาวบ่หาว่าผู้สาวนี่
อืม
บ่ขนาดที่ว่าผู้สาวในห้องยังอายตอนกิน
อืม
ขี้อายนะทุกคนได้อิ่มแล้วบ่อิ่มนะ
อิ่มเลยแล้วกันมา
อืม
อ่ะกันจะได้เข่าแล้วมันยังหมูเบิด
เห็นได้เสียบัดนี้เห็นพอกินว่าเรากินเบิดเลยเรา
กินเบิดแล้วได้เบิดสองถ้วยพ่อแม่พี่น้องไงมื้อนี้
โอ้กินเบิดถ้วยเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
มื้อแต่เก่าหั่นกินเบิดมื้อละถ้วยมื้อนี้เบิดสองถ้วยมื้อนี้
สาวสว่างก็บ่คิดบ่ฝันว่าพ่อสาวสว่างสิกินเบิดถ้วย
มื้อนี้พอจะจะจะมากินข้าวเบิดถ้วยบ่
เก่งเติบ แม่นสองเบิดสองถ้วย
อืม กินอีกมื้ออื่นนี่เบิดสี่ถ้วยหวาน
เบิดเบิดเลยถ้วยน้ำเพื่อนนี่อ๋ออันอันที่ถ้วยมักเฮียมักหายนี่นี่ได้นี่
แม่นลาว
แม่นเห็นแล้วจับพวกขโมยได้แล้ว จับขโมยได้แล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าถ้วยในเฮือนนี่มักหายก็ฮู้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ได้อิ่มบ่บัดนี้
อิ่มแล้ว
แซ่บบ่บัดนี้
แซ่บ
ไผเฮ็ดให้กินนี่
สมหวัง
พอพอเปิดร้านได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่เลยพอใช้ได้ ในระดับคำมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้
ยังยังบ่ทันฮอดร้อย
อืมคันร้อยมันสิต้องเป็นแบบใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยตัวนี้เนาะ
ไผอยากรู้ว่าลูกสาวพ่อกินข้าวกับหยังจึงจึงงามมาเบิ่งนี่เด้อ
ยังอะนะ
ปลาร้า
ปลาเด็กปลาละ
แม่น
มานี่แหละผู้บ่าวไทยสิได้หลังมาซื้อปลาร้ามื้อเม่นกินมา
แม่นสิบ่ว่าไทยเขาบ่กินปลาร้ากันเด้
อืม
เนาะว่าไทยเขาเจ้าก็สิกินปลาร้าอยู่บ่ถ้าผู้ใดบ่มักปลาร้าก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่า
อืม
เออมันอาจสิมีผู้มักแล้วก็ผู้บ่มักแม่นเนาะก็ฝากติดตามช่อง
อืม
YouTube สาวสว่างเด้อทุกคนเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเนาะเบิ่งให้จนจบแหน่เด้อ
อืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม
โดย โดย
ในช่องสาวสมหวังในเด้อ
แค่ได้ผ่านกดอะไรเนาะ
โดย ถ้าผ่านกดแล้วสิได้ไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวอันงานบุญจึงเฮือในมุกดาหารเนาะ
มีเงินหรือบ่แม่ซอยแชร์ซอยกดไลค์กดแชร์เออ
แมน เออก็สิซ้ำฝากเงินแหละเนาะ
กดติดตามแมนสับฝากเงินอย่างหนึ่งเลยนี่ก็ได้
แมน
เบิ่งคลิปก็เบิ่งก็เบิ่งให้จบเนาะเบิ่งคลิปกันเนาะ
แมน สิได้ผ่านกดผ่านเกณฑ์4,000ชั่วโมงไวๆของ YouTube ปุ๊บปุ๊บ
สิได้ไปเที่ยวเนาะ
แมน
สสมหวังเคยไปเที่ยวหรือเปล่าฮะ
เคยไปแล้ว แต่ว่าอยู่ฝั่งสะหวันนะเขตบ่เคยไปฝั่งอีกฝั่งมุกดาหาร
อืม อืม
เดือนหยังก็บ่ชมเฮือ
ว้าวห้องอยู่สิบเอ็ดเพลง
ถ้าเป็นในปฏิทินเด้จ้ะ
ยังมาไปเบิ่งปฏิทิน
เดือนนี้เดือนเก้า
อืม
เดือนหยังเดือนสิบบ่
เดือนลาวนะ
บ่เดือนในปฏิทินเลย
เก้า
น่ะเดือนนี้บ่บ่ชมเฮือนะ
อืม บ่เดือนต่อไป
เอาเดือนสิบ
สิบเอ็ดเพลงยังอีกสี่สิบห้ามื้อ
หิงบ่หิงง
โอ้ย
เดือนหน้าแล้วเนาะสมมุติกะอืมเดือนสิบเอ็ดเออเดือนสิบเนาะ
อืมแม่แม่แม่ อืมพูดแหละ
จักอย่ามันดอกคือก็เลยฮอดแล้วก็จังว่ากันใหม่เนาะเออ
เอาไหมเอาไหม
อันนี้ค่ะ มาฮอดนี่เนาะสาวสมหวังพร้อมด้วยครอบครัวก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้อง
เอาประตูออกก่อนเด้อ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็เบิ่งให้แหน่เด้ออย่า
อืม มึงคลิปให้จบเนาะ
แม่น
สาวชมหวังสิได้อันชั่วโมง
โดยสิ
สิได้ผ่านกฎของ YouTube ไวๆเนาะ
YouTube ไวๆโดย
สิได้อันกรมผันเป็นจริงสักทีแม่นบ่
โดย โดยมาฮอดนี้สาวสมหวังกับครอบครัวก็สิได้กล่าวคำว่า สบายด
สบายดี
ี